เอาก่อนนะ
สวัสดีนะครับ
เดี๋ยว
พี่ไม่ถอยแล้วกันนะ
อันนี้คุยเรื่องจริงนะ
อันนี้คือคุยเรื่องจริงนะครับท่านผู้ชม
ถ้า ผมจะถามว่าขาย <laughs> โอ้ถ้าเกิดซื้อขายกันปุ๊บ
คือ พี่อาทิตย์
คุยเรื่องจริงเลยอ่ะนี่
เขาจะขายเจ้าเด้าแล้วนะครับ
ถามว่าติดต่อมาจากช่องไหนดูมาจากช่องไหน
3 in 1
อ่า
4 in 1
อันนั้นแล้วแต่ดวงใครนะไม่เตรียมกันนะ
อ่า อ่าอ่า
โอเค
แล้วแต่พี่
อ่า
ไปทั้งดุน
ไปทางดุน ขายนะครับก็อาจจะ
มี 5,000 บาท เฮ้ย รางวัลนำจับ
โอ้มีรางวัลนำจับด้วย
ไม่ลงจับดูก่อน
มันต้องมีอะไร
<laughs> ก็
ไม่ช่องเล็กอัดยา อัดยาควันดำเลย
เราก็น่าจะรู้จักกันดีนะในคันนี้นะครับ
เฮ้ยไอเนี้ยพี่เอ็ก แจ้งเตือนพี่เอ็กด้วยนะ
คือเป็นรถ
ไอ้
ไทยประดิษฐ์นะครับ
ถ่ายลงไปในคลิปเลยบอกว่า
มี
มีสามช่องเลย ติดต่อมาจากใคร
ไปยืนไกลๆผมนะอย่ามาบ่นข้างผมนะ
จะกลางออกนะ
อ้าว
เพลงไปดูกลางๆ
ไปไกลๆ
วัยรุ่นนาดอน พระเอกนาดอน
ก็ คันนี้สีระบบ ฉี
หวานปุ๋ย
ดยาหว่านข้าวหว่านปุ๋ย
ตัดใบ
ตัดใบ ได้4 อย่างนะพี่
ครับ
ย่ำนาได้ไหม
ก็ที่เราไปกันแล้วล่ะ
ได้5แถมให้นะครับ
อย่าไปขนาดนั้นเลย
ย่ำนาก็ พี่อาทิตย์เขาก็จะปล่อยแล้วนะครับคันนี้นะครับ บอกราคาไปเลยเพื่อเป็นการเสียเวลา180,000ดูว่า180,000มันทำอะไรได้บ้างนะครับ อาจจะหาว่าอุ้ยมันแพงไหมเปล่าพี่ ตามจริงนะมันได้มากกว่าที่ ทุกคนคิดนะครับ ก็จะประกอบด้วย อันนี้นะครับเป็นรถโซ่ control รถเกี่ยว นะครับ เครื่องยนต์3 สูบ นะครับ อันนี้มีคนมาให้ราคาแล้วนะครับ175,000แต่แกไม่ขายนะครับแกจะขาย180,000นะครับ
ลูกเตะตัวนี้ครับ
เป็นลูกเตะอันนี้โอเค
ไอตัวนี้ตัวตัดใบ
อันนี้เครื่อง3 สูบนะพี่กี่ม้า
ไอตัวนี้14
14 ม้า
ครับ
อ๋อนี่ปั๊มนะครับปั๊มในของปาวาน
ต้น เอ้ย1,000 กว่าบาท
สั้นสุดเท่าไหร่ครับ
อ๋อ1,000 กว่าบาท
ไม่ต้องกลัวสายแตกนะเนี่ยผม
ลาซาด้า
พี่อยากได้
อัดเต็มที่สายไฮดรอลิก
โอ้เอาสายไฮดรอลิกมาอัดอันนี้เลยอ่ะปั๊มเนี่ย
เพราะว่า
อืม
ลองดูเลยดูวินเพราะว่าเวลาเราฉีดมันเป็นหัวสายเราต้องไปให้ไกลอะ
อืม อืม อ๋อพี่ฟังเสียง
ได้
เครื่องยนต์โอเคนะครับเดินได้ปกติเพราะว่านี่รอยไปตัดหญ้ามาก็
ตัดเมื่อวาน
ตัดเมื่อวานนะตัดใบข้าว คือเอาจริงๆอ่ะรับจ้างตัดก็ไร่ละเท่าไหร่พี่100ไหม
140อ่ะ
140พี่ไปตัดประมาณ100เอ้ยประมาณพันไร่เนาะ ก็
ผมก็ตัดเยอะนะ
ประมาณ1,000 กว่าไร่แถวนี้กินหมด
ก็เนี่ยไอส่วนใหญ่ ไอที่เอาตังค์เอามาเล่นก็นั่นแหละได้จากไอตัดใบนี่
อืม อืม อืมตัดใบครั้งหนึ่งก็น่าจะ หลายพันนะพี่แต่20 ไร่ก็
โอ้ครึ่งวันอ่ะ 2,000 กว่าบาทมีแน่นอน
2-3 พันละ อืมอืม
พี่อาทิตย์เครื่อง
เพราะว่ามันอยู่ที่ว่าลมไม่ลม
อืม
กี่แรงผมลืมไปแล้ว
14 แรง
14แรงครับ
นี่นะครับ
สั้นสุด
14แรง3สูบ3สูบพี่
ครับ3 สูบ
โอเค เป็นระบบยอยเลยนะพี่อันนี้
เป็นยอยครับ
ไม่ใช่เป็นแบบปั๊ม ถ้ายอยคือมันจะถึกทน
มันจะดูแลง่ายกว่า
ดูแลง่าย
มาฟังเสียงหน่อยพี่ เอาเสียงเครื่องยนต์นะครับ
ฟังเสียงนะครับ
2 นิ้วใช่ไหม ไอ้เด้าไอ้เด้า
โอ้ย
เผาหัว
นี่นะครับ คือจะอันนี้นะ ชุดตัดนะครับก็จะใช้ล้อหลังนะครับยันขึ้นยันลงเพื่อ อันนี้นะครับ control ของอันนี้นะครับ พี่ไม่ต้องลงมั้ยเสียว
นี่พี่เสื้อ
อ๋อเก็บอ่ะ มันถอยได้ไหมพี่
ถอยไม่ได้ตัวนี้รุดหน้าข้างอย่างเดียว
แล้วพี่ถอยทำไงอ่ะ
ปกติผมก็วนอย่างนี้ได้เลย
อ๋อพี่วนออกตรงนี้ได้เลยเนาะแต่มันติดคันโน้น
เวลาตัดใบมันจะ control เนี่ย
อ๋อเนี่ย control
เวลาตัดใบ
ก็ถ้าเกิดว่ามาซื้อก็ลองให้ พี่อาทิตย์สอนดีกว่านะครับ
มันจะเหมือนแค่คันนั้นแหละเวลาทำ
อืม
โอ้ดีนะบางตรงนี้ ตาม แต่ดูได้กัน
อันนี้ถังหวาน
ถังยาถังเดียวกัน
อ๋อแล้วมันหวานปุ๋ยยังไงพี่
มาปุ๋ยข้างล่างมันเป็นระบบไฟฟ้าพี่
อ๋อ แล้วปุ๋ยมันไปลงตรงไหนนะพี่เม็ดปุ๋ยอ่ะ
มันจะลงนี่ครับมันจะไปลงมันจะมีลิ้นปิดเปิดอยู่ข้างหลัง
อ๋อ เฮ้ยพี่มันมีงวงด้วยอ่ะ โอ้นี่มันสายตรงนี้
เวลาหว่านปุ๋ยเนี่ยเราต้องถอดถุงหว่าน
นี่นะครับ หวานข้าวหวานปุ๋ยฉีดยา อันนี้ก็เป็นถังน้ำได้ด้วย
ยาก็ถังนี้แหละเราก็จุกรูแล้วมีวาล์วเปิดน้ำ
ฉีดยาถังนี้เลย อ๋อ
เข้าปั๊มแล้วก็ติดไปเลย
อ๋อ โอเคนะครับ
ประมาณก็ ไปแบบนี้ไม่ได้
มีพัดลมด้วยเหรอ
ร้อน
มีพัดลมด้วยใช่ไหม
ถามว่าราคา
เราเปิดพัดลมนะครับ
180,000แพงไหมก็ไม่แพงนะครับได้เครื่องแพงด้วย
พัดลมนี่ก็คุ้มแล้วนะครับในราคา180,000
ได้เครื่องสามสูบ ขายแบบนี้ได้เงิน
นี่นะครับ รูปร่างก็อาจจะ ไม่ได้ล้าง สีอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ว่าเรื่องการใช้งานนี่ผมการันตีเลยนะครับ เพราะว่าผมเคยมาถ่ายหลายคลิปแล้ว ก็โอเคนะที่ไปลุยๆกันนี่ กินขาดนะครับเทียบกับรถอู่ดังๆนี่ได้เลยนะฮะ
นาก็ขาด นาก็ขาด
ขนาดเขาขาด
นี่เป็นโครงอะไรพี่โครงโซ่
ผมโซ่ธรรมดาเนี่ย
<laughs> นี่นะครับ
เป็นโครงโซ่ ภาพนี้เลย
โอเคท่านใดสนใจก็ติดต่อพี่อาทิตย์ ได้เลยนะครับ
180,000ไม่ได้ 180,000นะ180,000พี่น้อง
นี่นะ เบอร์โทรนะครับ
แต่บาท
นึกว่า108,000 บาท ไปยกไปแบบนี้เลยใช่ไหมครับ
0867550011 นะครับอาทิตย์เพ็งกิจนะครับผม
ดูว่า
โอเคนะครับขอบคุณครับ
ไปพร้อมนี้เลย พร้อมไปถึง